ต้องกลับเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเอ่อเราเปิดให้บริการไอ้ Anti Fake News Center ตั้งแต่พฤศจิกาหกสอง เพราะฉะนั้นแล้วปีงบประมาณหกสามคือเป็นปีแรกถูกต้องนะคะ คือตั้งแต่พฤศจิกาหกสองจนถึงสามสิบกันยาหกสามแล้วก็ตุลาหกสามถึงถึงกันยาเนี้ยหกสี่นะคะก็คือรอบปีที่สอง เอ่อต้องเรียนว่าในรอบปีที่สองเนี่ยผลการทำงานเนี่ย โหเขาทำรายงานมาเยอะมากเอาความจงจำเนี่ยผลเอ่อการทำงานเนี่ยเราเยอะขึ้นมากนะคะในการตรวจสอบเราเคยตรวจสอบที่เอ่อสิบแปดล้านข้อความในปีที่แล้วปีนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็น เอ่อหลายร้อยล้านข้อความนะคะเพิ่มขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสิบห้าเท่านะคะโอเคอันนี้ก็เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมากลั่นกรองนะคะพอกลั่นกรองแล้วเนี่ยมีข้อความที่เข้าเกณฑ์นะคะอยู่ประมาณ สองหมื่น เอ่อ แยกตามปีป่ะจ๊ะอันไหนแยกตามปี ใช่ค่ะ ไม่เอาค่ะเอาเอาแยกตามปีเลยค่ะ มีค่ะมี แต่เขา เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วคือถ้าแยกตามปีเนี่ยมันหนึ่งอัตราเติบเติบโตสูงขึ้นมากเดี๋ยวตัวเลขถ้าจะนั่นแต่พอเรามาตรวจสอบแล้วในข้อความระดับที่หลายพันข้อความที่เข้าข่ายในสี่หมวดเนี่ย จะจะเจอว่าเป็นข้อความที่เป็นข้อความเท็จ กับข้อความที่เป็นข้อมูลจริงสัดส่วนข้อมูลจริงสูงขึ้นนะคะในข้อความที่เรามีการตรวจสอบดังนั้นที่เป็นที่มาที่เขาก็จะพูดว่าในเรื่องของ การตรวจสอบเราเนี่ยเราก็พบว่าข้อมูลที่แชร์กันเนี่ยก็มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะแต่ถามว่าข้อมูลเท็จยังมีไหมส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนเดิมเลยค่ะสุขภาพกับปาเข้าไปประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เรื่องนโยบายของรัฐอันเนื่องมาจากว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะสองอันนี้ก็แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สอนให้ถามเป็นรายปี
นี่ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว fake news ไว้ตอนเย็นแล้วกัน อันนี้เป็น concept ก่อนเพราะเดี๋ยวจะลง detail ตรงนั้นตอนนี้เอาเรื่องอื่นได้ไหมฮะ
สอนมากี่ปี
อันนี้ก็เป็นเรื่องของขวัญปีใหม่นะ
สอนมากี่ปีแล้ว
จริงๆเราก็ได้ เข้าครม.ไปแล้วนะครับว่า
ของของส่วนกลาง
น่าจะออกข่าวออกไปบ้างแล้วก็คือเรื่องของกระทรวงดิจิทัลก็มีหน่วยงานในสังกัดหลักๆอยู่ที่จะสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเช่นอันแรกก็คือเรื่องของ ไปรษณีย์แล้วก็ เอ็น ที นะครับซึ่งจะมีโครงการ ให้บริการโปรโมชั่นกับประชาชนที่ใช้บริการของ เอ็น ที นะฮะ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต เช่นจะมีคนเรื่องพวกนี้อ่านเรียนก่อนแต่งงนะ หนึ่งก็คือโครงการศูนย์แก้ไขข่าวปลอมนะฮะ ซึ่งเราจะปรับปรุงระบบ ไลน์แชทและมีเมนูทางลัดเพิ่มขึ้นในการอำนวยความสะดวก สองก็คือมี Wi-Fi ฟรีเพื่อประชาชนสู่ชุมชน ซึ่งเราจัดอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นฟรี Wi-Fi กับประชาชนในชุมชนที่ พูดง่ายๆก็คือผู้มีรายได้น้อยนะฮะจะได้ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน สามก็คือมีการบริการ เอ็น ที Voice Fixed Line ฟรีนะครับคือการโทรศัพท์ของ เอ็น ที จะมีฟรีในช่วง สามสิบ ธันวาคมถึง สอง มกราคมนะครับ มีสิทธิพิเศษบริการ เอ็น ที Broadband ก็คืออินเทอร์เน็ต ที่เข้าตามบ้านเนี่ยจะลดค่าบริการให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามรอบเดือนสามรอบเดือนนะครับสามรอบบิล และมีสิทธิพิเศษของบริการมือถือ เอ็น ที Mobile กับสิทธิพิเศษบริการมือถือ My นะครับให้บริการฟรี ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วนของไปรษณีย์นะครับก็จะมีโครงการ มอบส่วนลดในการซื้อสินค้าบนเว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม นะฮะ ห้าสิบบาทนะที่ผมจำได้ห้าสิบบาท สมมติซื้อของเท่าไหร่ไม่รู้ก็ลดให้ห้าสิบบาทนะครับ ทุกราคานะฮะ สองโครงการมอบส่วนลดและสิทธิพิเศษสมาชิก Post Family สำหรับบริการในประเทศและมอบส่วนลดและสิทธิพิเศษสมาชิกสำหรับ Post Family ในระหว่างประเทศ และสุดท้ายก็จะมีโครงการยิ้มรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือในการส่ง พัสดุนะครับ จะให้น้ำหนักไม่เกินหนึ่งกิโลแต่จะเหมาจ่ายที่ยี่สิบห้าบาท นะครับเป็น อี เอ็ม เอส นะฮะ และถ้ามีเป็นการเก็บเงินปลายทางด้วยก็จะ ใช้ได้โดยมี กำหนดไว้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอันนี้ก็เพื่อส่งเวลาส่งของขวัญหรือส่งอะไรช่วงปีใหม่ก็จะได้ลดค่า